มึงเหยียบกูทำไม
ก็ลองดูว่ามันจะวิ่งเปล่า
เฮ้ย หายนี่คนไม่ไม่ใช่รถ
อ้าว
หน้าตาเลิกหลักเลิกหลักมาเชียหนีตำรวจมาเรื่องไงฮะ
อืมไม่หนีตำรวจหรอกหนีเจ้าของบ้านเขามาที่
ไม่ยังไงวะ
ก็ไล่นี่โอ้โหยายต่อมท่าทางอายุเจ็ดสิบแปดสิบได้แล้วมั้ง
เออแกแล้วที่ท่าเนี่ย
ใช่แล้วจะโว้ย วิ่งจะกับเวฟร้อยยี่ห้อ
<laughs> ยังไงใช่เหรอ
เออแกวิ่งแรงมากเลย
ยังไงล่ะ
ข้ารักหลานเข้ามาได้นะคะก็วิ่งหนีมาก่อนเลยโอ้โหหันไปดูอีกทียายยายต่อมจะคว้าเสื้อได้อยู่แล้ว
เออ ฮันน่ะ
ข้าไม่รู้ทำยังไงจวนตัวนะกระโดดขึ้นรถสิบล้อยายต่อมวิ่งแซงรถสิบล้อไปเลยเป็นไง
เออแกคงจะเป็นห่วงหลานแกมากแหละไหนอะเด็กเนี่ยเหรอโอ้โหไอ้เต่า
นี่ เออ
มึงดูนี่
ทำไม
เด็กตัวนิดเดียวนะ
เออ
มีสร้อยใส่กับเขาด้วยอะ
ลูกแม่ทัพ
ดูมึงตัวยังวัวยังควาย
ทำไม
ไม่เห็นมีสักเส้นหนึ่งอะ
เอออย่ามาดูถูกของข้าในทองอาทิตย์
ฮะ
ทองอาทิตย์
พออาทิตย์
ใช่
อาทิตย์อะไร
อาทิตย์ทีชุบทีนะ
คุย ไอ้เต่าไอ้กระจอกนี่นะต่อไปนี้มึงไม่ต้องใส่ทองอาทิตย์อีกต่อไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวมึงได้ตังค์กูไปปุ๊บมึงก็ไปซื้อทองใส่ปั๊บเลยไป
แกก็เอามาเลยที
ฮะ
เอามาเลย
ก็เออตังค์อยู่ในกระเป๋ากูนี่แล้วสบายใจได้แต่ในเวลานี้นะมึงทำงานทำการมาเหนื่อยๆนะไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสื้อผ่อนให้เรียบร้อยเดี๋ยวออกมารับตังค์กูสามพันแล้วไปซื้อทองใส่ได้เลย
นะ ก็ให้มาเลยไม่ได้
กูไม่ชอบให้ตังค์คนตัวเหม็น ไปนะ
กูปากแท้วะ
ไม่ต้องรีบนะ
เออเตรียมตังค์ไว้เลยนะ
เออ
ข้าอาบแป๊บเดียวแหละขันเดียวก็ทั่วตัวแล้ว
อาบไงมือวะโอ้โห ไอเด็กคนนี้มันมีวาสนาแล้วเนี่ยฮะ แม่ และตัวนิดเดียวมีสร้อยใส่กับเขาด้วยแต่เสียดายที่มันเกิดมาและเป็นมารหัวใจของลูกสาวเรา ถ้าหากว่ามันไม่มีชีวิตอยู่ลูกสาวเราวรเตียงต้องไม่มีความสุขอย่างแน่นอนถ้าอย่างนั้นไอ้หนูตาขอโทษด้วย
คุณตาเจ้าชีวิตเด็ก
ตาขอชีวิตของมึงเถิดไว้
ก็ไม่ไอ้โมงออกมาแล้วตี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 
เฮ้ย เฮ้ยเรื่องนี้มีไอ้มองได้ไงน่ะ อะไรอ่ะ ฉันจะฆ่าเด็กอยู่ๆมีไอ้มองมาจากไหนมาแย่งเด็กจากมือฉันไป และในบ้านเราไม่มีใครนี่นะมีฉันมีไอ้เต่ามีลูกสาวปรเตียงลูกสาวปรเตียงก็ไปอยู่บ้าน อ๋อ ไอ้เต่า ไอ้เต่าเว้ย
ฮะ
ไอ้เต่า
ฮะ
ไปไหนมา
อะไร
แล้วทำไมหอบแหกแหกขนาดนี้
วิ่งไปอาบน้ำ
ฮะ มึงวิ่งไปอาบน้ำกูไม่เชื่อมึงออกมาอาบน้ำนะ
เหนื่อยอีตอนช่วงขัน เอาไหม
กูเห็นมึงเปียกเลย
แก แกไม่เชื่อ
ไม่เชื่อหรอก
เออนี่ลองดมดูยังยังหอมสบู่โชกุบุสุบนองพัฒนี
ทีหลังฉันจะบูรักก็จบแล้ว ไอ้เต่า
อะไร
เหม็นเขียวหึงเลย
พูดไปนั่น
มึงโกหก
ไม่ได้โกหก
โกหก
อือหือแม้ลืมอาบมือซะได้
มึงบ้าหรือไงอาบน้ำโดนมือตัวเองเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไอ้เต่า
เออ
อย่ามาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้
เออเหนื่อยสุดๆอะไรเนี่ย
เอ้ ย เมื่อกี้เนี่ยมึงใช่ไหม
อะไร
ที่วิ่งไปหอบแหกแหกนะ
เฮ้ย ทำไมเรื่องอะไร
อ้าว ก็เมื่อกี้นี้นะ
เออ
ไอ้เต่าพี่ก็เรียก
จ้า
ไป เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
ใครจะมาว่ากันเรื่องอะไร
ขอบคุณนะครับขอบคุณ สำหรับด้านรางวัลด้านหน้าเวทีนะครับและก็
ขอบคุณพี่แอนครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
รางวัลออนไลน์จากพี่น้องทางบ้านด้วยนะครับ
ครับ พี่หลอก อ่า นี่ แกอุ้มเด็กอยู่ แล้วมีไอ้โมงมาตีแกและแย่ง
เออ
และแย่งเอาเด็กไป
ถูกต้อง
เฮ้ย อะไรวะเรื่องนี้มีไอ้โมงด้วยเหรอ
มึงก็คิดเหมือนกูนี่แหละแต่มึงอย่าทำเป็นไม่รู้นะกูว่าต้องเป็นมึงใช่ไหม
เออ แม่
เออไอ้เจ้า
แกสงสัยข้าเหรอ
สงสัยมึงอะ
อุ้ยข้าไม่เป็นแล้วไอ้โมงข้าเป็นตลกอย่างเดียว
มึงก็เป็นได้
ไม่ได้เป็น
ยอมรับมา
ไม่ได้ทำ เรื่องจริงเรื่องไอ้อย่างนี้เขาต้องให้ไอ้ไอ้เกิลเป็น
ไอ้เกิ้ลไม่ว่างมันต้องส่งของให้แม่มัน ที่ผายส่งผิดส่งถูกนะ
ตรงตา
แม่ก็ว่าหากำไรกำไรกูหายไปไหนหมด
กำไรก็อยู่ที่มันนั่นแหละ
เออ ยอมรับมาดิ
ไม่ไม่ได้ทำแกเฉยไฉอะแก
ไม่ได้ทำยังไง เทไถอะไรมึง
แกเอาตังค์มาที่ข้า
ตังอะไร
เอาตังค์ที่แกจ้างข้าไปรับลูกไปทำมันตา
เออมันก็ใช่แต่ในเวลานี้เด็กไม่ได้อยู่ที่กูแล้วเด็กอยู่ที่ไอโมมึงอยากได้ตังค์ก็ไปเอาที่ไอโมที่โว้ย
เออ แล้วแกจะบ้าไงแกจะให้ข้าไปเอาไปเอากับตัวข้ายังไง
อ้าว ไอ้เต้า นี่ไง
ถ้าแกไม่ให้ข้าแล้วข้าจะไปเอาที่ใคร
เอาที่ใครกันเรื่องของมึงแต่ที่กูไม่มี
เฮ้ยพูดอย่างนี้จะโกงกันเหรอ
มึงว่าใครโกง
ว่าแกโกง
ว่ากูโกงเออโกงแม่งเลย
เออ อ้าว
ทำไม
อีดอกดิน
<laughs> ทำไมล่ะฮะ
อีงามไส้
ทำไม
มันโกงกันตาใสๆเลย
กูโกงอะไรมึงล่ะ
ทำแบบนี้มันทำไม่ถูก
อ่ะ
ฮะอีดอกดิน
โอ้โหเรียกกูด้วยเรียกกูอีดอกเลยฮะทำไมเต่าทำไม มีอะไรมีปัญหาอะไร
อีหืมไม่รู้จะด่าอะไรเลย บ้านนี้บ้านใคร
บ้านกู
บ้านมึงใช่ไหม
เออ
ออกจากบ้านมึงไปเลย
ไอ้เต่ากูต้องไล่มึงออกจากบ้านมึงออกจากบ้านกูไป
ออกไป อ้าว ข้าออกแล้วข้าจะไปอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหนอ้าวอยู่ที่ไหนก็เรื่องของมึงเด้
อ่ะเรื่องของกูกูอยู่กับมึงนี่แน่
มึงนี่หน้าด้าน
เออแกเนี่ยหน้าด้าน
ไปเลย
ไปนี่ อาศัยกินอาศัยนอนมาตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อยนิดหน่อยได้กูออกจากบ้านโถ่ไอ้เจ้าของบ้านเนรคุณ
ไอ้เต่ากูต้องด่ามึงไอ้เนรคุณ
เอาหลังกูไม่มาอาศัยอยู่แล้ว
ก็ไปเลย
เอาเหอะคืนเนี้ย ใครได้อยู่ก็ได้อยู่วะกูไม่ได้อยู่ใครก็จะได้อยู่คืนนี้กูเผา
ฮะ อะไรนะ
กูจะเผาบ้านมึง
เอาจะเผาบ้านกู
เออ
เอาโหเอาเลยเธอเลยไอ้เต่าเผาเลย
ทำไม
กูไม่กลัวหรอกว่าก็มึงพูดมาแล้วใช่ไหมมึงจะเผาบ้านกู
เออ
เดี๋ยวกูก็ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาลงบันทึกประจำวันไว้หากคืนนี้บ้านกูถูกเผานั่นก็คือมึงไอ้เต่า
ป่วยการไปแจ้ง
กูเลยแก
กูไม่มีน้ำมัน
ไปเลยวันนี้มึงกับกูแยกย้ายไม่ต้องรู้จักกันเลยเว้ย
เออเป็นศัตรูกันมึงกับกูอะ
เหตุการณ์ในท้องเรื่อง